ธรรมบทภาคแปดภิกขุวรรควรรณนาเรื่องภิกษุฆ่าหงส์ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุผู้ฆ่าหงส์รูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าหัตถสัญญโตเป็นต้นสองสหายออกบวชดังได้สดับมาสหายสองคนชาวกรุงสาวัตถีได้บรรพชาอุปสมบทในสำนักภิกษุทั้งหลายแล้วโดยมากเที่ยวไปด้วยกันวันหนึ่งภิกษุสองรูปนั้นไปสู่แม่น้ำอจิลวดีส่งน้ำแล้วผิงแดดอยู่ได้ยินพูดกันถึงสารานิยคถาในขณะนั้นหงส์สองตัวบินมาโดยอากาศ ภิกษุรูปหนึ่งดีดตาหงส์ด้วยก้อนกรวด ขณะนั้นภิกษุรูปหนึ่งหยิบก้อนกรวดแล้วพูดว่าผมจักดีดตาของหงส์ตัวนี้ ภิกษุนอกนี้จึงกล่าวว่าท่านจักไม่สามารถรูปที่หนึ่งตาข้างนี้จงยกไว้ผมจักดีดตาข้างโน้น ภิกษุรูปที่สองแม้ตาข้างนี้ท่านก็จักไม่สามารถดีดเหมือนกัน รูปที่หนึ่ง พูดว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงคอยดู แล้วหยิบกรวดก้อนที่สองดีดไปทางข้างหลังของหงส์ หงส์ได้ยินเสียงก้อนกรวดจึงเหลียวดู ขณะนั้นเธอหยิบก้อนกรวดกลมอีกก้อนหนึ่งแล้วดีดหงส์ตัวนั้นที่ตาข้างโน้นให้ทะลุออกตาข้างนี้ หงส์ร้องม้วนตกลงแทบเท้าของภิกษุเหล่านั้นนั่นแหละ ภิกษุทั้งหลายติเตียนแล้วทูลแด่พระศาสดา ภิกษุทั้งหลายยืนอยู่ในที่นั้นที่นั้นเห็นแล้วจึงกล่าวว่าผู้มีอายุเธอบวชในพระพุทธศาสนาทำปาณาติบาตนับว่าทำกรรมไม่สมควร แล้วพาภิกษุทั้งสองรูปนั้นไปเฝ้าพระตถาคต พระศาสดาประทานโอวาท พระศาสดาตรัสถามว่าภิกษุได้ยินว่าเธอทำปาณาติบาตจริงหรือ เมื่อเธอกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าจึงตรัสว่าภิกษุเธอบวชในพระศาสนาที่เป็นเหตุนำสัตว์ออกจากทุกข์เห็นปานนี้ได้ทำแล้วอย่างนี้เพราะเหตุอะไร บัณฑิตในปางก่อนเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ทรงอุบัติอยู่ในท่ามกลางเรือนทำความรังเกียจในฐานะแม้มีประมาณน้อย ส่วนเธอบวชในพระพุทธศาสนาเห็นปานนี้หาได้ทำแม้มาดว่าความรังเกียจไม่ อันภิกษุเหล่านั้นทูลอ้อนวอนแล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ศีลห้าชื่อกุรุธรรม ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าธนัญชัยเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครชื่ออินทปัตในแคว้นกุรุ พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระอัครมหาเศรษฐีของพระราชานั้นถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาแล้วโดยลำดับ ทรงเรียนศิลปะทั้งหลายในเมืองตักกศิลาแล้ว อันพระบิดาทรงให้ดำรงในตำแหน่งอุปราชในกาลต่อมาโดยการเป็นที่ล่วงไปแห่งพระบิดาได้รับราชสมบัติแล้วไม่ทรงละเมิดพระราชธรรมทั้งสิบประการทรงประพฤติอยู่ในกุรุธรรมแล้วศีลห้าชื่อว่ากุรุธรรม พระโพธิสัตว์ทรงรักษาศีลห้านั้นทำให้บริสุทธิ์ พระชนนีพระอัครมเหสีพระอนุชาอุปราช พราหมณ์ปุโรหิตอำมาตย์ผู้ถือเชือกนายสารถีเศรษฐีมหาอำมาตย์ผู้เป็นขุนคลังคนรักษาประตูนางวรรณทาสีผู้เป็นหญิงงามเมืองของพระโพธิสัตว์นั้นย่อมรักษาศีลห้าเหมือนพระโพธิสัตว์ด้วยประการฉะนี้ แคว้นกาลิงเกิดฝนแล้งเมื่อชนทั้งสิบเอ็ดคนนี้รักษากุรุธรรมอยู่อย่างนั้นเมื่อพระราชาทรงพระนามว่ากาลิงเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครทันตบุรีในแคว้นกาลิงฝนมิได้ตกในแคว้นของพระองค์แล้ว ก็ช้างมงคลชื่อว่าอัญชนาสภะของพระมหาสัตว์เป็นสัตว์มีบุญมากชาวแคว้นพากันกราบทูลด้วยสำคัญว่าเมื่อนำช้างนั้นมาแล้วฝนจะตก พระราชาทรงส่งพวกพราหมณ์ไปเพื่อต้องการนำช้างนั้นมา พราหมณ์เหล่านั้นไปแล้วทูลขอช้างกับพระมหาสัตว์แล้วเพื่อจะทรงแสดงอาการขอนี้ของพราหมณ์เหล่านั้นพระศาสดาจึงตรัสชาดกในติกนิบาตนี้เป็นต้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นใหญ่แห่งชน ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทราบศรัทธาและศีลของพระองค์แล้วขอพระราชทานแลกทองด้วยช้างซึ่งมีสีดุจดอกอัญชันไปในแคว้นกาลิง ก็เมื่อพราหมณ์ทั้งหลายแม้นำช้างมาแล้วเมื่อฝนไม่ตกด้วยทรงสำคัญว่าพระราชานั้นทรงรักษากุรุธรรมเพราะฉะนั้นฝนจึงตกในแคว้นของพระองค์ พระเจ้ากาลิงจึงทรงส่งพวกพราหมณ์และอำมาตย์ไปอีกด้วยพระดำรัสว่า พวกท่านจงจารึกกุรุธรรมที่พระราชานั้นรักษาลงในแผ่นทองคำแล้วนำมา เมื่อพราหมณ์และอำมาตย์เหล่านั้นไปทูลขออยู่ ชนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดนับแต่พระราชาเป็นต้น กระทำอาการสักว่าความรังเกียจบางอย่างในศีลทั้งหลายของตนของตนแล้วห้ามว่าศีลของพวกเราไม่บริสุทธิ์ ถูกพราหมณ์และอำมาตย์เหล่านั้นอ้อนวอนหนักเข้าว่าความทำลายแห่งศีลหาได้มีด้วยเหตุเพียงเท่านี้ไม่ จึงได้บอกศีลทั้งหลายของตนของตนแล้ว พระเจ้ากาลิงทรงรักษากุรุธรรมฝนจึงตก พระเจ้ากาลิงได้ทอดพระเนตรกุรุธรรมที่พวกพราหมณ์และอำมาตย์จารึกลงในแผ่นทองคำนำมา ทรงสมาทานบำเพ็ญให้บริบูรณ์ด้วยดี ฝนจึงตกในแคว้นของพระองค์ แคว้นแคว้นได้เกษม มีภิกษาหาได้โดยง่ายแล้ว พระศาสดา ครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า หญิงแพทย์สยาในครั้งนั้นได้เป็นนางอุบลวรรณา คนรักษาประตูได้เป็นภิกษุชื่อว่าปุณณะ อำมาตย์ผู้ถือเชือกได้เป็นกัจจนะภิกษุ และอำมาตย์ผู้เป็นขุนคลังได้เป็นโกลิตะ เศรษฐีในครั้งนั้นได้เป็นสารีบุตร นายสารถีได้เป็นอนุรุทธะ พราหมณ์ได้เป็นกัสสปะเถระ อุปราชได้เป็นนันทบัณฑิต พระมหาเศรษฐีได้เป็นมารดาของราหุล พระชนนีได้เป็นพระนางมายาเทวี พระเจ้ากุรุได้เป็นพระโพธิสัตว์ พวกเธอจงจำชาดกไว้ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้แล้วตรัสว่า ภิกษุบัณฑิตในครั้งก่อน เมื่อความรำคาญแม้มีประมาณน้อยเกิดขึ้นแล้ว ทำศีละเพศของตนให้เป็นเครื่องรังเกียจแล้วอย่างนี้ ส่วนเธอบวชในศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้เช่นกับด้วยเรา ยังทำปาณาติบาตอยู่ นับว่าได้ทำกรรมอันหนักยิ่งนัก ธรรมดาภิกษุควรเป็นผู้สำรวมด้วยมือ เท้าและวาจา ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวบุคคลผู้มีมือสำรวมแล้ว มีเท้าสำรวมแล้ว มีวาจาสำรวมแล้ว มีตนสำรวมแล้ว ยินดีในธรรม อันเป็นไปภายใน มีจิตตั้งมั่นแล้ว เป็นคนโดดเดี่ยว สันโดษว่าเป็นภิกษุ แก้อัดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าหัตถสัญญโตความว่าชื่อว่าผู้มีมืออันสำรวมแล้วเพราะความไม่มีการคะนองมือเป็นต้น หรือการประหารสัตว์เหล่าอื่นเป็นต้นด้วยมือ ในแม้ในบทที่สองก็เหมือนในนี้ ก็ชื่อว่าผู้มีวาจาอันสำรวมแล้วเพราะไม่ทำวจีทุจริตมีพูดเท็จทางวาจาเป็นต้น บทว่าสัญญาตัตตโมคือผู้มีอัตภาพอันสำรวมแล้ว อธิบายว่าผู้ไม่ทำอาการแปลกมีโครงกายสั่นศีรษะและยักคิ้วเป็นต้น บทว่าอัจฉตระโตความว่าผู้ยินดีในการเจริญกรรมฐานกล่าวคือโคจรธรรมอันเป็นไปณภายใน บทว่าสมาหิโตคือผู้มีจิตตั้งมั่นด้วยดีแล้ว สองบทว่าเอโกสันตุสิโตความว่า เป็นผู้มีปกติอยู่ผู้เดียวยินดีแล้วด้วยดีคือมีใจยินดีแล้วด้วยอธิคมแห่งตน จำเดินแต่การประพฤติในวิปัสสนา จริงอยู่พระเสขบุคคลแม้ทุกจำพวก
ตั้งต้นแต่กัลยาณปุถุชน
ย่อมยินดีด้วยอธิคมแห่งตนเพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าผู้สันโดษ ส่วนพระอรหันต์เป็นผู้ยินดีแล้วโดยส่วนเดียวแลพระผู้มีพระภาคทรงหมายเอาพระอรหันต์นั้นจึงตรัสคำนั้นว่า เอโกสันตุสิโต ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แลเรื่องภิกษุฆ่าหงส์จบ